สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกๆคนนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 4 ของเดือนธันวาคม 2564 พี่อ้อยก็มาเชลฟี่ยามเช้าค่ะ 8 โมงกับอีก 35 นาทีแล้วนะคะพี่อ้อยมาวันนี้ก็คอยลูกค้าอยู่นะคะ ลูกค้านัดมาแต่เช้าเลยมา 3 ท่านนะคะ พี่อ้อยก็ตื่นมาอาบน้ำทานข้าวเรียบร้อย ทุกอย่างดีหมดเลยค่ะ สภาพจิตใจก็ดีของแพ้วนพคุณนะ วันนี้ตอนเช้าเนี่ยอากาศเย็นมากค่ะ เย็นยะเยือกนะคะ แต่ว่าพอสายเข้ามาเวลานี้นะ แสงแดดเจิดจ้านะคะ แสงสว่าง ทำให้รู้สึกว่าอบอุ่น พออบอุ่นแล้วเราจะไม่หนาว จิตใจดีงามเรามีความสุขมากเลยในอากาศแบบนี้นะคะ พี่อ้อยก็ลงมาตรงนี้นะคะ ที่สวนของพี่อ้อยก็มีอยู่แค่นี้ค่ะ เท่าแมวดินะ ออกจากบ้านก็เจอสวน กว้าง 6 เมตร ลึก 10 เมตร เท่านั้นแหละค่ะ แต่ก็ปลูกต้นไม้เอาไว้พอร่มรื่นนะ ชื่นใจนะคะ นะ แล้วก็มีมะละกอตรงนี้ซึ่งเป็นนางเอกประจำบ้านนะคะ นี่ค่ะ นางเอกของฉัน คืออย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะนางเอก นี่ค่ะ จะได้กินเขาอยู่แล้วนะคะ ประมาณเดือนเมษานะจะสุกนะคะ ดกมากเลยนะคะ ดอกนะคะ ดอกดกมาก ดก ดกแล้วก็ยังดกอีกนะคะเนี่ยค่ะ นะคะ ดกมากเลยนะคะ นี่ค่ะเขาก็จะมีลูกให้เราไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราไม่ทำร้ายเขานะ ด้วยความยินดีค่ะแม่มะละกอจ๋านะ เธอเป็นนางเอกประจำบ้านของเราณเวลานี้นะคะ นี่ค่ะ ต้นเล็กต้นน้อยก็มีลูกนะคะ เนี่ยดูสิ ยังอุตส่าห์มีนะคะ <laughs> ชื่นใจจังเลยนะคะเอาล่ะ มาแอบส่องค่ะ เขามีลูกกี่ลูก เขามีลูกหลานกี่ตัวกี่ลูก เราก็ว่ากันไป นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่ก็ต้นหนึ่งค่ะ นี่ก็อีกต้นนะคะ เนี่ยมันก็จะมีดอกขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็พอจะได้กินค่ะ เก็บเกี่ยวเอาไว้ ดีใจค่ะ สวนเล็กๆก็ยังมีพืชผลให้เราได้ทานนะคะ วันนี้รอลูกค้าอยู่ประมาณ จะ9 โมงนะคะ เขาก็จะมานะคะ เช้าๆ ดีใจค่ะ เช้าขึ้นมาก็มีงานทำ จากนั้นก็จะนั่งเขียนดวงไป3ดวง 3 คนนะคะ เขียนกราฟชีวิตส่งไปให้เขา จะส่งวันจันทร์นะคะ วันนี้เขียนก็ไม่ทันแล้วล่ะ จะส่งวันจันทร์นะคะ ตื่นเช้ามานะทำจิตใจให้ดี ให้สดชื่น มีงานทำนะคะ แค่นี้เราก็พอใจแล้วค่ะนะ เงินจะนิดๆหน่อยๆก็ช่างมันเถอะ สมัยเมื่อก่อนเนี่ยเราตื่นขึ้นมาถ้าไม่ได้เงินถึง 3-5,000 ถึง 3,000 5,000 อยู่ไม่ได้นะคะ เพราะเราค้าขาย เราขายเสื้อผ้านะ ไปเอาที่ใบหยกเอามา การได้กำไรนะคะกำไรคือวันละ 2,000 3,000 นะบางวัน 5,000 เพราะว่าเราขายส่ง นะเก็บเงินได้เป็นกอบเป็นกำนั่นเมื่อสมัยนั้นนะคะเมื่อสมัย 35 36 ปีมาจนถึงอายุ 45 47 นั่นนะคะทำไปเรื่อยๆค่ะ ขับรถส่งของโอ้โหหนักหนักเอาเบาสู้ แต่เวลานี้เริ่มจะลืมตาอ้าปากได้มีบ้านมีที่มีทางอยู่แล้วไม่เดือดร้อน ทำให้เรารู้สึกสบายใจขึ้นนะคะ ก็ดีใจค่ะในดวงชะตาไม่ตกอับ ถ้าเราไม่มีความที่ เป็นทุกข์อยู่ตลอดเวลาคนเราน่ะมันมีความทุกข์นะคะทุกข์ทั้งนั้นแหละค่ะชีวิตเราเนี่ยนะมันไม่ได้เป็นสุขหรือนั่งอยู่บนกองเงินกองทองบางคนนั่งอยู่บนกองเงินกองทองนะยังเก็บเงินเก็บทองไม่อยู่เลยพ่อแม่สร้างให้นะคะสร้างแต่หนี้ต่างหากด้วย นะอันนี้ก็มีมากมายเยอะแยะ พี่อ้อยจึงอารัมภบทว่าคนเรานั่นนะอย่าประมาทในดวงนะคะ จนได้ก็รวยได้ รวยได้ก็จนได้เหมือนกันนะ นี่คือหน้าเพรียวๆของพี่เลยนะคะนะเนี่ยทาแป้งจืดๆหน้าจืดๆ <laughs> ผมก็บางค่ะอายุก็69ปีแล้วค่ะพฤษภาปีหน้านี้70ค่ะนะคะ ก็อยู่ตามอัตภาพอยู่ตามที่ว่าเราพอใจในสิ่ง ในความเป็นอยู่นะคะในสิ่งที่มีในความเป็นอยู่ พอใจพอดีพอเพียงนะ เอาแค่นี้ค่ะ ไม่ต้องไปเลิศเลอ perfect สมัยนี้ไม่ต้องสร้างบ้านใหญ่โตนิดๆหน่อยๆก็อยู่ได้อ้าวแขกมาแล้วนะคะเอาละเอาแค่นี้นะคะขอบคุณมากค่ะนะจะเปิดประตูให้แขกก่อน